มะยงชิดอ่ะ
นี่มะปราง
มะยงชิดมีไหม
เดี๋ยวผมจะพาไปดูแต่มันเรือน้อยเรือลูกไม่ไม่มากหรอกมันไม่ใช่มะยมชิดแต่บางคนก็เรียกมะยมชิดมันเป็นมะปรางไข่
เหรอ
ครับ
เหรอ
ลูกใหญ่
เออลูกใหญ่นะลูกใหญ่
แต่มะปราง
มันเป็นมะปรางมะปรางไข่เหรอ
อันนั้นมะปรางไข่แต่บางคนเรียกมะยมชิด
น่ะ
แต่มันไม่ใช่มะยมชิด
เหรอ อ๋อไม่ใช่
แต่อันนี้โอ้ยเมื่อกี้ไม่ได้ซื้อไม้มาด้วย ตัวนี้อาชิมนี่ก็ได้ใกล้ๆไม่ทันได้เกิดเลยเขามาขอผมไม่รู้จะพูดว่าไง แล้วทีนี้ เล่นอะไรก็ช่างสู้ไอ้นี่ว่าได้หรอครับ
อะไรฮะ
มะปราง พื้นที่บ้านเรานี่สู้มะปรางว่าได้กับกล้วย กล้วยมันได้ผลอยู่แล้ว มาดูตรงนี้อันก็
กล้วยอะไร
กล้วยไม่ว่ากล้วยอะไรนะแต่ว่าถ้าเล่นกล้วยหอมมันต้อง คนขยัน ลงมันเลย หมดแดงมันหลาย
อืมโอ้โหขอบคุณ กล้วย ดี
ครับกล้วยดีๆที่สุด จะเป็นกล้วยอะไรก็ได้แต่ว่าหอมทองผมว่าอยากให้เล่นหลายเล่นนิดๆเพราะว่ามันต้องใช้ไม้ค้ำ
อืม อ่า อืม
ไม่ใช้ไม้ค้ำไม่ได้กินหรอก
หวานจริง
หวานก็
ทำไม โอ้พอแล้ว เอามาอะไร
เนี่ย ต้นนี้ยังไม่ติดแล้วพี่กายแถวนี้ติดทั้งนั้นเลย
กินไปด้วยคุยไปด้วย
เนี่ยพี่กายแถวนี้เต็มเลย ปีนี้พอติด
เอาต้นพันธุ์มาจากไหนฮะ
เอามาจากบ้านล่างลา ราชบุรีนะครับ
มากเลยนะ เดี๋ยวนะเฉพาะ มันถึงจะดี
มันไม่กลาย
นกอะไร นกนกอะไรนะเพื่อน
มัน มันต้องจะไม่กลายพันธุ์
นกลูกเป็ด
ต้องอายุเยอะๆมันจึงไม่กลายพันธุ์
ฮะ นกอะไร นกหรือเป็ด
ไอ้บัวที่ไหว้พระไง บัวที่เราไหว้พระบัวหลวง
อันนี้น้ำมาจากไหนครับ
น้ำที่จริงมันจะหลายวันนี้ น้ำมันจะมาจากในคลองทีนี้
ทีนี้เขาไม่ปล่อยนะ
ทีนี้เขาปล่อยน้ำ ที่ก็เริ่มมามาถึงเช้าไปดูเรื่องมาถึงปากทาง
อันนี้เขาเลิกปล่อยแล้ว
น้ำจะเข้ามานี่
เออ
ทีนี้ที่เขาไม่ปล่อยเช้าเพราะปีนี้ เมื่อสองสามวันที่เขารับเงินหลวงพุทธเท่า
ครับ
เพิ่งเอาไปเผาเมื่อกี้เนี่ย ก็เลยเขาเล่นนะว่าทีกันเขาเขาบอกว่าแต่จริงได้แค่ไหนผมไม่รู้ว่านายอำเภอสั่งไม่ให้ปล่อย อย่าเพิ่งให้ปล่อย เพราะมีการเกิดตายเกิดขึ้นกับบ้านอะไร มันอย่างน้อยก็หกศพ
เอา อะไรเนี่ย
รถพ่วงกับรถปิกอัพ
เป็นอะไร ชนกัน
ตามใจรับฉีดน้ำมันนึงไปตัดหน้ารถพ่วงเขา
โอ้ย
เพราะว่า
เขา ไม่อยากให้คนตายครับ
ก็เลยตัดน้ำว่า
นายอำเภอ นายอำเภอ
สาเหตุมาจากเล่นน้ำ
หน้านั่นนะเขาสั่งไม่ให้เล่นริมถนนเลยนะ
อ่า
ใช่ไหม
ฮะ
เขาไม่เล่นริมถนนเลยเดี๋ยวนี้
ครับไม่ได้เลยบางคนก็ชอบบางคนไม่ผมว่าอย่างเงี้ยดีแล้วล่ะ
ดีผมก็ไปผ่านมาจากบ้านน้องซอนมาวันนี้ผมก็ว่า เออมันดีมันดีมันรำคาญอ่ะ
บอกแม่บางคนก็เล่นอะไรไม่สุภาพลวนลามผู้ย่าผู้หญิงเขามันผิด
รุนแรง
นั่นไป ผมบัวอะไรผมก็ตอบท่านว่าบัวไหว้พระ บัวไหว้พระบัวอะไรผมก็เลยบอกบัวหลวงโอ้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  ตอนนั้นบัวมีน้ำ น้ำอะไร เรื่องมาก แล้ว ได้น้ำเลย คือนั้นหนีเลยแล้วเขาคนยาง โอ้ย เยอะ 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 เพราะผมนี่ก็แค่ใส่พวกนี้แหละ ลงลูกจะไปทำนะ ฉันทุกใจนะแค่แค่ผมไม่รู้เรื่องหรอก แต่ผมก็ตัดค่อมบอกถามหลานมีพันค่อมมาพ่อพันค่อมมันเหมือนมันมีชื่อ ก็เลยเอามาให้สี่ต้นเหลือสองต้นหนึ่งหายตา เลยไม่ชื่อเลยพันค่อม ครับพันพันหงหวยมันจะเมีย
พันคว่ำจะดี
ครับพันค่อมจะมีชื่อ วันหลังได้จะเอาก็ หาคุณประคุณ ผมบอกคิดเงินคิดทองหรอก ต้นกล้วย
เอาคุ้มมาก
ขอมากไปมากเลย
จะเอาแค่ที่มันล้มๆนี่ละ
ขอจะเอาอย่าง
อันนี้เหรอ
ครับ วันที่เห็นเนี่ยแหละ วันนี้มันหักผมยังไม่ได้มีเวลาผมไม่ได้เสียผมคนเดียว ถอนไม่เป็นลูกเลย
ยาวมาก
ครับยาวไปสุดคลอง
แล้วก็ มะพร้าวนี่เข้าไปหมดแล้ว
มะพร้าวนี่เหลือจากช่วงนั้นเขาสร้างให้รวมขนมปังไงนั่นแหละ ลงขนมปังบ้านเขื่อนเข้าไปใกล้เลยครับ
ไม่เป็นไรแล้ว
เห็นเห็นแต่แม่บอกว่าแม่เอาเอาบ่าไปรับ จุก <laughs> เออว่าจุกแล้วบ่าไปรับ
อันอย่าให้
เริ่มครับ
เดี๋ยวผมขุดได้ผมขุดได้ เอาเสียมนะผมมีเสียมอยู่ที่รถนะเสียมเหล็ก
โอ้ยไปเสียมอะไรเนี่ยเอางัดเลยครับเนี่ยเอา
ต้นอะไรมันอยู่ใกล้ๆเนี่ย
ฟาง
โอ้ยมันมันปลูกต้นไม้
ไม่ไม่ตายงัดเลยตรงเนี้ย ผมมือผมเจ็บ
อันเดิม
พอดี ยายเป็นคนที่นี่เลย
ยายเราเป็นคนที่นี่
โอ้ เป็นคนบ้านนี้เลย
ครับ
มามาอยู่นี่ตั้งเป็นหลายสิบปีแล้ว
ครับจนลูกชายนะ
ตั้งแต่พศเท่าไหร่ครับมาอยู่นี่
สิบเก้านะจำเออโบแมนยี่สิบเอ็ดหรือสิบเก้านี่แหละของปีนี่แหละ สิบเก้ากับยี่สิบเอ็ดนี่แหละ
อืม
เอาอะไรอีก เอาอีกไหมเดี๋ยวเนาะกล้วยดำนี่เอาอีกไหม
พอแล้วได้สองอันก็โอเคแล้วล่ะ
ไม่หาอยากได้อีก
ได้แนวแล้ว
อย่าให้ มันยางมันเลอะเสื้อ
อย่าไปถูกเสื้อนะ นี่
ยางมันเลอะเสื้อมันดำ
ถูกเขาเองหรอกเขาถิ่นหมดแล้วเสื้อ ไปเลยเอาไปเลยเอาไปที่รถเลย
ไปเดี๋ยวไปดูตรงนั้นอีก